ซึ่งวันนี้ผมจะพาแม่ผมนะครับไปนั่ง GTR ครั้งแรกคลิปที่แล้วผมเอารถมาเซอร์ไพรส์แม่แล้วแม่บอกว่าเป็นรถบ้าน
มันก็เป็นรถบ้านนะ
โอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าโชว์ดิ
เนี่ย
เออโหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบชวนน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่สองร้อยห้าสิบตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อมอิบช็อปนะทุกคนตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย
เออ
ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวกห้าสิบ
อ๋ออ๋อ
ค่าส่งบวกห้าสิบอ่าก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อกันได้นะครับเปิดขายแล้วอ่าถ้าหมดหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
เออก็ดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับจินโหลคนไทยที่ไปซื้อมะม่วงอยู่ดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จารทีมนะครับแล้วก็แม่ยูนนะครับสุดสวยของพี่เองนะทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะพาแม่ผมนะครับไปนั่ง GTR ครั้งแรกก็คือแบบคลิปที่แล้วผมเอารถมาเซอร์ไพรส์แม่แล้วแม่บอกว่าเป็นรถบ้าน
ทำไมเองไปซื้อรถบ้านมาแล้วคันนั้นก็สวยแล้วอะ
มาแต่งมาแต่ง ก็เดี๋ยววันนี้จะพาแม่ไปนั่งรถบ้านรถบ้านที่มีตา จี ที อาร์ แปะเออต้องพูดอย่างนี้เนาะเออ
จะลองเหมือนกัน
<laughs> ไม่อยากลองได้เลยเดี๋ยวลูกทรพีวันนี้จะพาไปลอง <laughs> เอาแม่ขึ้นรถรับรองมันอ่ะทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนขึ้นรถแล้วนี่ครับทุกคนถ้าเกิดใครมองหาอาหารเสริมดีๆนะครับคุณภาพพรีเมียมครบทั้งผิวพรรณความงามและคุณภาพนะทุกคนนี่นะครับทุกคนตัวนี้นะครับชาลิสมาซูเปอร์ซัพพลีเมนต์นะทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับใครสนใจนะทุกคนติดต่อซื้อหรือว่าสมัครตัวแทนนะครับสแกน คิว อาร์ Code บนจอได้เลยนะทุกคนผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับกินซองเดียวนี่แบบได้ทั้งผิวพรรณแล้วก็สุขภาพเลยนะทุกคนนะบอกเลยว่าดีมากๆไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ คิว อาร์ Code นี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนนะครับก็ไม่รู้ว่า โกโปร เรานั่งได้หรือเปล่าเพราะว่ามันนั่งยากมาก <laughs> เราไม่มีอุปกรณ์อะไรมาด้วยนะทุกคนรันทดอีกแล้วนะชีวิตกูก็เดี๋ยวพาแม่นั่งครั้งแรกแม่ไม่เคยนั่งอ่าไปไปนั่งรถบ้านกันแม่เอ้ยเดี๋ยวในหมู่บ้านเราจะขับช้าๆหน่อยนะครับทุกคน เอาแบบเป็นน้ำจิ้มก็พอ
แบบไม่ต้องไม่ต้องเร็วมากนะลูกไม่ต้องเร็วมากนะ
นิ่มปะ โอ้ย โอ้ยแม่ไม่เร็วคันนี้ limit ร้อยยี่
นะ
limit ร้อยแปดเองคันนี้ไม่เร็ว
ไม่เร็วเท่ามาแต่งใช่ไหม
ไม่ไม่เร็วไม่เร็วมันแต่ง
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยแม่
ไม่ได้ครึ่งเลยเออ
เหรอไม่คือมาแต่งใช่ไหมอ๋อ
เออ
มันใช่ใช่
เออพอแม่นั่งมาแต่งนะแม่นั่งได้
มาแต่งนี่แม่แม่ว่าเร็วปะมาแต่งอ่ะ
แม่นั่งบ่อย ก็ก็เร็วนะ
เหรอ
มาแต่งก็เร็ว
อื
ก็เวลาเองพานั่งก็เหมือนเรานั่งชิงช้าสวรรค์เมือง
ม
คันนี้มีแต่ท่อดังแม่
<laughs>
รถไม่ไปเลยเสียงดังอย่างเดียว
เออมันท่อมันดังมากแม่เราเหยียบไม่ไปเลยเหยียบมิดก็ยังไม่ไปนี่
เหรอ
เออ อันนี้ผมขับนิ่มปะ
นิ่ม
นิ่มๆเลยนะ
ขับดีอยู่
แม่ไม่สะใจอ่ะสงสัยพี่ต้องเอาไปขายอ่ะ
โอ้
เอาไปคืนเถอะเอาไปคืนเถอะพี่
ขายอะไรล่ะไปไป กูไปเรื่องของเขามาไปขายเฉย
เอาไปคืนเอาไปคืน
ช้าช้า ช้าเหรอเนี่ยบ้า
แม่ ไม่มันแรงต้นมันแรงอันนี้ขับไม่ถึงหกสิบเลยนะ
เออเออเออ
ผมบอกแล้วมัน limit อยู่ร้อยแปด
โอ้ทำไมมันแดงมันแรงอย่างเลยกระชากเลยอะเหมือนแม่ไอ้ได้นั่งรถกับเนมที่อะไรนะรถอะไรนะ
รถอะไร
รถไอ้
แลมโบ
แลมโบเลยอะ
โอ้ยไม่ถึงแลมโบแม่คันนี้สู้แลมโบไม่ได้
อ๋อ
โอ้เมื่อกี้อะเหมือนมากเลยเหมือนนั่งแลมโบเลยเมื่อกี้
อันนี้
โอ้เมื่อกี้ผมผมเผลอเครื่องพังว่าว่าเหี้ยมันพุ่ง
เมื่อกี้สะดุดก้อนหินพี่
เออ มันลื่นถนนลื่นถนนลื่น
แรงมาก
รถบ้านนะจะไปสู้รถมาแต่งได้ยังไง
โอ้ โอ้
อะไร ไม่เป็นไรรถบ้านแม่รถบ้าน
รถบ้านแม่รถบ้านรถบ้าน
ทำไมเองไปซื้อรถบ้านมาแล้วคันนั้นก็สวยแล้วอะ
แต่งไง
แม่ใจเย็นแม่
นั่งนั่งใจเย็นใจเย็น
โอ้
เป็นโรคหัวใจกำเริบใจเย็น
พี่เดมผมว่าไม่ต้องไปแล้วทางด่วนอะไปโรงพยาบาลแทนนะพี่
อะ ไม่เป็นไร
บ้าเหยียบก็เหยียบปุ๊บปั๊บไม่บอกไม่กล่าว
เอา
ว่ามันไม่แรงแม่
มันไม่แรงจะขับไม่ถึงร้อยเลยแม่
ไม่ถึงร้อยแต่
เนี่ยมาอยู่ห้าสิบเมื่อกี้เหยียบมาหกสิบ
ทำไมมันแรงมากเมื่อกี้เสียงก็ดังมากเลย
มันมีฟังก์ชันแบบหลอกตาป่ะพี่
ใจ
เพราะชาติหลอกตาเพิ่มแรงจีในรถ
กระจกอ่ะ เออ
เออไม่แรงเท่าไหร่
เสียงก็ดังแรงก็แรงกระชากเลยเมื่อกี้
โอ้ยนิ่มๆแม่เดี๋ยวผมพาแม่ไปทางตรงๆแล้วกันตรงนี้มันเป็นถนนแบบรถเยอะ
อืม
มาไม่ได้ แต่ให้แม่ไปนั่งรถหรูที่แบบทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็จะขับไม่เกินร้อยห้านะทุกคน เราเน้นทำรอบนะครับไม่เน้นซิ่ง
ทำรอบที่ ต่างยังไงฮะ
ทำรอบนี่ก็แบบเดียรอบสูงๆไง
อ๋อ
สักเกียร์หนึ่งเกียร์เอาสักสามเกียร์ก็พอ
อ๋อ
อ่ะ
ให้แม่รู้ว่าแบบรถบ้านมันเป็นยังไงนะ แม่รู้สึกว่ามันนั่งสบายไหม รถนี้
ก็นั่งสบายอยู่
อืมแต่ว่าข้างหลังนี่ดังเนาะ
ท่อดังมาก
เออถ้ามันดังนะ แม่ผมไม่ค่อยชอบด้วยถ้าดังๆแบบเนี้ย ใช่ปะ
เวลาเองเหยียบอะท่อมันดังมากตกใจ
แล้วแม่
แต่ขับเร็วนะลูก
แม่ว่ายังไงมั่งระหว่างเอ่อเนี่ยนะคันนี้กับคันนู้นนะอันไหนแรงกว่ากัน
แม่ก็ชอบมันแต่งอะ
ตอนนี้ชอบมาแต่งใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วคันนี้รถบ้านปะ
ก็รถรถมันเหมือนรถบ้านแต่ว่าเวลาเหยียบทีนี่น่ากลัว
น่ากลัวเหรอ
ใช่ แล้วเองบอกว่ามันไม่แรงอ่ะมันไม่แรงยังไงเมื่อกี้เหยียบ
อืม ก็มันไม่แรง เดี๋ยวไปทางด่วนค่อยว่ากันว่าแรงไม่แรงตอนนี้ก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปที่แบบโล่งๆนะ
ขับประมาณเนี้ยกำลังดีเนาะ
ใช่เนี่ยก็ขับนิ่มๆมาขับได้เห็นปะ
เออประมาณนี้
เออประมาณนี้เลย อืม
มันมันแพงได้ยังไงอะทีม
นะ
รถมันก็ไม่ได้สวยมากทำไมมันแพง
มันแพงว่าคาร์บอนตรงนี้แม่คาร์บอน
เหรอ
เออมันแพงว่าคาร์บอน เนี่ยคาร์บอนทั้งอันเลยนะคาร์บอนเนี่ยอันละแสนเลยเนี่ย
เหรอ
เออ เครื่องนี่ประมาณเครื่องสองพันมั้ง
เหรอ
เออ ใช่ไหมปุ๊ก
ครับใช่ครับ
เครื่องสองพันมั้ง
ใช่
เครื่องสองพัน
มาแต่งพี่เท่าไหร่นะ
ฮะ
มาแต่งพี่เครื่อง
มาแต่งสองจุดสามโอ้เครื่องแรงกว่า
โอ้ แรงกว่าเยอะเลย
อันนี้เครื่องสองพันอันนี้แต่ว่าตอนนี้มีเทอร์โบไง twin turbo ไงเออ
อ๋อ
อ๋อ
twin turbo เลยแรงกว่า
แต่ว่าเสียงมันดุมากเนาะ
ดูดูดู ดังแต่ท่อไงแม่ไม่เคยได้ยินหรอ
เสียงดุ เสียงดุกว่ามาแต่งเราอีก
ดังแต่ท่อเราไม่ไปอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
อ่ะ
โอ้ยแม่เป็นไง แม่ว่าเหมาะกับการนั่งสี่คนเหมือนแบบรถครอบครัวปะ
เออ เออมันก็เป็นรถบ้านนะ
มันก็เป็นรถบ้านนะ
นั่งได้สี่คนมันก็ว่าดีอยู่นะเออ
โอ้รถบ้าน รถบ้านรถบ้านรถบ้านโอเค
นั่งสบาย เออนิ่มดีนั่งก็นิ่มดีอยู่
งั้นเดี๋ยว
ไม่แรงมากเท่าไหร่
เอ่อเล่นสักสองสามเกียร์พอเนาะเอาเกียร์หนึ่งถึงสามเนาะ
เสียงมันดังเฉยๆแต่ไม่แรงใช่ไหม อันนี้ไม่แรงใช่ไหม
ไม่เลย
ร้อยยี่ยังแม่
ร้อยยี่เองร้อยยี่เองเอาไม่เป็นไรอ่ะ
มันแรงกว่ามันแตงเราอีกนะ
เฮ้ยบ้า เครื่องก็ช้ากว่าอะไรก็ช้ากว่าอะไรกว่านี้ใช่ไหมปุ๊บ
ใช่ครับ
ที่
อะไรแม่
แรงแรง รถบ้านทำไมมันแรงจังวะ แรงกว่ามันแตงเราอีกนะ โอ้ดี
โอ้ โอ้ พี่
อะไร
เมื่อกี้ขับเพราะอะไรครับเนี่ย
เมื่อกี้ลองแต่สองร้อยดู
โอ้ยใช่เหรอ
มันไม่สองร้อยหรอก
เอา
สองร้อย
คอแห้งหมดเลย
เมื่อกี้ผมเห็นสองร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่ถึงเลยโกโก้แห้ง
หยอกหยอกตอนแรกแต่กล้องข้างหลังก็สั่นกิ๊ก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 
ว่าคลิปเนี้ยดูไม่รู้เรื่องแม่กูกรี๊ดทั้งคลิปเลย
มือผมสั่น
เออ
ในบอกเป็นรถบ้านไง
รถบ้านไหมแม่
แรงมาก
ขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่แบบว่าเรื่องกล้องเรื่องภาพนะทุกคนคือ โกโปร ผมมันตั้งไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้กล้องน่าจะเอียงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็นสีหน้าแม่ผมแล้วกันเพราะ โกโปร มันไปทางนู้นน่าจะเห็นอยู่แต่ถ้าไม่เห็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิด โกโปร มันไม่ดียังไงผมก็คงไม่ได้เอา โกโปร ลงนะทุกคนก็น่าจะเห็นแค่กล้องฟุกแหละแต่ว่าแม่ผมกรี๊ดตลอดทางเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเฉลยแม่ก่อนแล้วกัน คือคันนี้มันเป็นรถ จี ที อาร์ มันเป็นรถที่เอาไว้ฆ่าซุปเปอร์คาร์
อ่า อ่า
ไม่เข้าใจคำว่าฆ่าซุปเปอร์คาร์ปะ
ค่าซุปเปอร์คาร์ก็คือเร็วกว่าเพื่อนใช่ไหม
เป็นรถที่เอาไว้ฆ่าพวกพวกแบบรถแรงๆอ่ะ
เออ
อืม แต่ว่ารถคันนี้คันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบม้าไม่ถึงหกร้อยม้า
ในราคาต่ำ
แต่ว่าม้าดั้งเดิมของมันอ่ะจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
คือคันนี้จูนมาแค่นิดเดียว ก็นั่นแหละ ก็คือมาแต่งอ่ะ ม้ามาอยู่ที่สามร้อยกว่าม้า อันนี้คือม้าม้าเครื่องนะ แต่ว่าถ้าม้าล้อประมาณสองร้อยกว่า แต่คันนี้ม้าประมาณห้าร้อย
เออ โอ้
ก็ประมาณเกือบสองเท่านะ
เออ
เออเกือบสองเท่าของมาแต่ง หนึ่งถึงร้อยเนี่ยประมาณสองจุดเก้าวิ
เหรอ
แต่ว่ามาแต่งประมาณห้าวิกว่า ประมาณเกือบสองเท่าของมาแต่ง
มันแรงจริง
ใช่ มันเป็นรถ อ่าคูเป้แหละ เหมือนมาแต่งมันมันแพงตรงที่ว่ารถมันแรง
เออ
มันเป็นรถในระดับซุปเปอร์คาร์ มันไม่ใช่รถบ้าน มันเป็นซุปเปอร์คาร์คันนี้ก็คืออยู่ในเกรดซุปเปอร์คาร์เลย เพราะว่าราคาไปสิบล้านแล้วไง
แต่ก็ดีนะ ก็ดีนะได้ลองนั่งดูความเร็ว
เป็นไงตอนแรกนึกว่ารถบ้าน
ใจจะวาย
ขอความรู้สึกหน่อย มันมันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแบบ น่ากลัวมันแรงอ่ะ
จีขึ้นหัวเลยใช่ไหม
โอ้โห
คนที่ไม่เคยนั่งอ่ะทุกคนจะเดาไม่ออก
ขา
แต่ว่ามันจะดึงแบบติดเบาะเลยเว้ย
เหมือน เหมือนนั่งรถไฟตีลังการถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้ถ้าไปขับ เครื่องที่แบบจูนหกร้อยเจ็ดร้อยม้านี่ผมบอกเลยว่าเสียวแบบเสียวตาม
แต่ก็แต่ก็ดีนะได้ได้ลองนั่งเราไม่เคยนั่งมาก่อนไม่เคยได้นั่งรถแรงมาก่อน
ใช่
ครั้งแรกในชีวิต โคตรแรงแรงจริง
จริง โอเคเดี๋ยวผมพาแม่ผมขับต่อแล้วคุณรอดูไฮไลท์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปแซงต่อ
อย่าอย่าแรงนะลูกนะ
ไปเล่น
เบานะเบาได้เบา เบาได้
ก็ถนน อันนี้เป็นเส้นที่ผมขับบ่อยนะทุกคนชินทางแล้วก็รถไม่เยอะนะครับ เมื่อกี้เหยียบทางโล่ง รถแทบไม่มีเลย ก็ผมก็เหนื่อยนะขับคันนี้เหนื่อย มันเหนื่อยตรงที่มันดึงอ่ะเออเหนื่อยจริง
พี่ดูหน้าผมดิมันแผลบไปหมดละ
ก็
สงสารตากล้อง
จี ที อาร์ เนี่ยเป็นรถที่เกิดมาแรง แล้วก็เป็นรถที่แบบ
แรงจริง
คนที่ชอบความเร็วโดยเฉพาะนะทุกคนใครที่แบบชอบความเร็ว
แล้วเองนายชอบไหมเองคิดอยากจะซื้อไหม
คันนี้เป็นความฝันเอาผมชอบ ก็คันนี้ก็คิดอยากจะซื้อ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะซื้อตอนไหนก็รอดูแล้วกัน
ถ้าซื้อเองแม่จะนั่งกับกับเองได้ไหมเนี่ยรถแรงอย่างเงี้ย
ได้ มันก็เหยียบเหมือนรถบ้านธรรมดาได้เหยียบแบบร้อยหนึ่งขับชิวๆยังได้ เมื่อกี้ก็เหยียบมาแล้วเห็นปะ แต่ว่าถ้าจุ่มทีนึงก็คือพุ่งอ่ะ
เออ
อืมมันมันจะพุ่งก็ต่อเมื่อเราจบ
แต่อย่าอย่าจุ่มบ่อยนะ
ใช่
กลัว โอ้ อุ้ย
เป็นไงบ้าง
ขาชาหมด ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเท้าเย็นไปหมดเลย ขาชาไปหมดเลย
เปิดเปิดแอร์ที่เท้าได้ไหม
ไม่รู้อ่ะมันกลัวจนเท้าเย็นเท้าชา ความรู้สึกเหมือนได้นั่งรถไฟเหาะรถไฟตีลังกาไง
โอ้ยมันมัน จริงมันจริง โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยว่ะ มันมันมันสนุกอ่ะมันเป็นรถที่ขับสนุกอ่ะ คนที่แบบ
รถแพง นั่งรถแพงแล้วเหนื่อยเนาะไม่เหมือนนั่งรถบ้านเราชิวๆเนาะ
ใฝ่ฝัน มาแต่งยังขับสบายกว่านี้คันนี้มันขับเหนื่อย
นั่งรถแพงแล้ว มาแตงอ่ะนั่งสบาย
แต่ผมบอกเลยนะขับมาแต่งอ่ะสามวันสี่วันก็ชินกับความเร็วของมาแต่งละแต่คันเนี้ย ขับนานอยู่ ก็ใครที่ไม่เคยขับอ่ะน่าน่าจะใช้ความคุ้นเคยแบบหลายวันอยู่ครับทุกคนแล้วก็ ถ้าเกิดว่าขับไปสักพักเราจะไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเร็วเท่าไหร่ละอืมก็อาจจะต้องไปแต่งมาเพิ่มอะไรเงี้ยไปไปจูนเพิ่ม เป็นแบบหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยมาก็ว่าไปแต่ว่าคนที่ไม่เคยนั่งผมบอกเลยว่า สั่นทุกคน ผมนั่งครั้งแรกผมยังสั่นอ่ะอันนี้คือที่ผมขับเนี่ย คือผมมาเคยขับของพี่คนนึงมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมขับนิดเดียวผมไม่ได้เหยียบ แต่ว่าตอนนั้นผมก็เหยียบ แล้วก็ มันพุ่งแบบตกใจมากคือเหยียบจุ่มนิดเดียว เออแล้วคราวนี้ผมมาขับคันนี้ใช่ป่ะตอนแรกที่ผมขับมาที่บ้านก็ โอ้มันก็พุ่งอ่ะแต่ว่าผมชินรถเร็วไงผมแบบขับแป๊บเดียวผมก็ชินในความเร็วแล้วผมก็เลยไม่ค่อยรู้สึก ว่ามันแบบ ดึงขนาดที่แบบเสียวซ่านอะไรขนาดนั้นเพราะว่าผมขับมันแต่ง มันมาแต่งผมมันก็
ไม่ว่าเร็วกว่ามาแต่งเยอะ
มีเออมาแต่งผมมันก็เหยียบมันก็รู้เสียวมันเหมือนกับว่าเราเราคุ้นเคยกับความเร็วมันมาสักนิดนึงมันก็เลยไม่ค่อยแบบ รู้สึกตกใจอะไรเงี้ยผมก็เลยคุมรถได้นะทุกคนนะครับคุมรถได้แต่ว่าคนที่ไม่เคยมาขับแล้วแบบจุ่มเนี่ยโอ้โห ว่าตกใจคุมรถไม่อยู่เลย อืมเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะดึงมากๆอ่ะเดี๋ยวขับกลับบ้านเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็วนรอบนึงแล้ว โอ้ย เราใจแม่กูสูดยา <laughs> พี่พวกกูดูแม่กูสูดยาแล้วเนี่ย โอ้ย
แต่จริง
โอเคครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันแม่ผมไม่ไหวละเดี๋ยวผมขับแบบสบายๆแล้วกันนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าผมทำตัวไม่เหมาะสมยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะทุกคนนะคำพูดคำจาใดก็อภัยให้กันด้วยนะทุกคนนะเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าฝากกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านทุกคนเจอกัน